แล้วก็อันนี้เป็น แผ่นรองล่างนะครับ จะเป็นใช้แผ่น1 มิลนะครับ สีก็เอาให้ตัดกับ ตัวหน้ากากเรานะครับ แล้วก็เดินน้ำยาติดเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งสักพักนะครับ นี่ครับหลังจากแห้งแล้วเราก็มาเลื่อยวงในออกนะครับ เทคนิคการเลื่อยนะครับ ให้เราเอียงใบเลื่อยอย่างนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ย เอียงใบเลื่อยให้ใบเลื่อยด้านบนนะมันโดนขอบล่างนะครับ แล้วก็แต่ให้ด้านล่างมันกินลึกเข้าไป อย่างเงี้ยนะครับ เอียงเงี้ย เนี่ย ให้ด้านล่างมันกินลึกเข้าไปนะครับ เวลาเราสวมมันจะเข้าง่ายนะครับ ถ้าเราไปเลื่อยตรงๆอย่างเงี้ย ตรงขอบอ่ะ มันจะยังเข้ากับพระยากนะ เพราะว่าเราใช้บล็อกตัวเมียวาดอ่ะ เส้นมันก็จะกระเถิบเข้ามาข้างใน มันจะทำให้ฟิต มันจะทำให้คับกับพระนะครับ ให้เราเอียง taper อย่างนี้นะครับ เหมือนเราแต่งพระรูปหล่อครับแต่งให้เฉียงๆครับ เวลาเราเลื่อยเราก็เอียง ให้ด้านล่างมันกว้างกว่าด้านบนนะครับ เวลาเราแต่งมันจะเข้าง่ายแป๊บเดียวเข้าแล้วครับ เราไม่ต้องมาแทงเยอะนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าให้ ใบเลื่อยด้านบนตรงเส้นพอดีแต่ด้านล่าง เราจะเอียงให้มันกิน เยอะกว่านะครับ ให้วงมันใหญ่กว่าด้านบน เลื่อยออกมาจะอย่างนี้นะครับ ด้านบนเนี่ย มันจะแคบกว่าด้านล่าง เนี่ยครับ เกตว่าเราจะดันข้างอันไหนออกมาข้างนอกไม่ได้เพราะว่า อันนี้มันแคบกว่ามันจะกดลงได้งี้อย่างเดียว เวลาเราสวมกับพระเนี่ยมันจะเข้าง่าย เห็นไหมครับมันจะสนิทเลย บางคนเลื่อยวงในแล้วต้องมาตะไบ อีกเป็นพักนะครับกว่าจะเข้าข้อพระได้ เพราะว่าเวลาเราใช้บล็อกตัวเมียวาดอะ เส้นที่วาดอะยังไงมันจะแคบเข้ามาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับเพราะว่า บล็อกตัวเมีย มันกดฝาได้พอดี เนี่ยมันเข้ากับฝาได้พอดีอย่างเงี้ย โอเคนะครับเข้าใจเนาะ โอเคแล้วก็ตะไบแต่ง ให้มัน ลบรอยหน่อยนะ เนี่ยเราเข้าได้พอดีแล้วล่ะเราไม่ต้องมาแต่งแล้วเราแต่งลบ ขอบนิดๆพอ นี่นะครับแค่นี้พอ ก็กระดาษทรายนะครับขัดแต่งหน่อย อันนี้ผม ใช้ฟองน้ำทรายนะครับ ตัดบางๆแล้วกาวร้อนติด มันขัดง่ายนะครับเนี่ย ขัดตามอย่างเงี้ยง่ายมากเลย โอเค